ก็ Bavsarga นะครับ โดน nerf นะครับ ให้ใส่เวลลอดได้แค่ใบเดียวนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเก่งขนาดไหนกันเชียว แล้วผมจุดเจอได้ไง นี้ไม่ได้เซตนะครับ ผมเปิดคอมมาผมถ่ายเลยนะครับ เจอกับ <gasps> Artisaria ครับ โอเค Artisaria เนาะ โอเคครับ อันนี้ผมขอเลือกคนสองเลยนะ ผมอยากเล่นคนสอง ผมก็อย่างน้อยก็จะไม่โดนล็อก turn แรกได้อยู่แล้วมั้งโอคุโนทานดะโดโล โอเคอะไรนี้เหรอ โอเค ผมจะทิ้งเป็น ทัชตาครับ แล้วก็ ไลท์ครับ คิวของ ตัวเกรดหนึ่งครับ เป็น นาโมกาอานุยนะครับ โชบลาฟซาก้านะครับภาวะสักการะอัสคายา อัสยานะครับ แล้วก็ผมสามารถหาทั้งดาบทั้งโล่ใหม่ได้เลยนะครับ ถ้าเริ่มคนสองก็ใช้ได้2เทคเลยเนาะ เอาดาบและโล่ขึ้นมือนะครับ โอเค แล้วก็ skill ตัวเริ่มครับ Energy Trace ครับ ได้3จิจั่วการ์ด1ใบ โอเค ถือว่ามือใช้ได้นะครับ 8,000 ในกะ แต่เรายังขาดทิกสตาร์อยู่นะ เอาพาราโมเอา Critical Trigger ครับ พลังแวนคิแวนครับ เช็คได้ดี โอ้ เช็คฮิลด้วย เช็คได้ดี <laughs> จบเลยครับ ถือว่าไปได้สวยนะครับ ผมว่าเวลหลอดนี่โดน limit ไปนี่ก็ทำให้ deck เบาขึ้นเยอะนะครับ ก็ดีนะ ก็เลือกได้ดีไม่แย่นะ ตีเลยใช่ไหม ป้องกันครับ over ครับ OT ครับ โอเค ฮิวได้ ฮิวออกไป2แล้วนะครับ โอเค อันนี้เอา Persona Shield ไปแล้วใช่ปะ ไม่ได้มอง น่าจะเอาไปแล้ว ฮิวเหมือนกันฮะ เสียดายจัง โอเค ผมจะ stand and draw ครับ ทิ้งโล่ไปเลยก็ได้นะ ไม่ใช้ละ จริงก็ใช้แหละ <laughs> ทิ้งโล่ไปเลยแล้วกันนะ เอาไงดีวะ ผม search ดาบมาไง แล้วมันก็ search ทั้งดาบทั้งโล่แล้วมันบอกว่าอะไร เลือกการ์ด2ใบนะครับ อาร์ม จาก deck นะครับ 1ใบทิ้ง 1ใบติดตั้ง Vanguard นะ ก็ผมเอาออกมาหมดแล้วอ่ะ อาจจะไม่ใช้ก็ได้หรือเปล่า มันต้องใช้แหละ เออช่างมันเถอะ เอาไงดีวะ จะรีเก็บไม่ได้ด้วยสิ ทิ้งไปครับ ทิ้งดาบเนาะ ไลท์ เป็นฮาบิดาโบรัตโต อันนี้หรือเปล่าไม่รู้ นะครับ คออัพลาครับ เปิดครับ ห้ามไปสู่กล่อง หาทริก มูนหรือ อาวุธนะครับ ไม่มีเลย แล้วผมก็จะคอ เชนหรีครับ เชนหรีบวก 5,000 ด้วยเนาะ ไม่มีทิกมูนแฮะ ไม่เป็นไรฮะ เอาบารัตโจมตีก่อน มิดเนาะ แล้วเช็คซินดี้ ก็ไม่เลวนะ แต่เราไม่มีทิกมูนเนี่ยสิ เอาไปครับผม เชนหรี บูสโจมตีด้วยอัพระ โอเค สกิลครับ ตีเสร็จเข้าโซ่ จั่วการ์ดหนึ่งใบ อ๋อ นี่ไงทิกมูน มาละ โอเค งั้นเราก็ใช้เป็นเวลลอดได้ เราไม่จำเป็นต้องกดฮาบิดาก็ได้ เสียบัสเปล่าๆเนาะ เล่นนี้ได้ครับ พอแล้วเป็น Artisaria ครับ จ่าย 3 จี้ครับ แล้วก็ติดตั้ง เชาอินชาโดครับ เชาอินชาโดครับ เสกชาโดอาร์มี่โทเค็นได้ครับ นะ ได้จั่วด้วยเนาะ เชาอินชาโดได้จั่วแล้วก็คออาร์มี่โทเค็นได้ฮะ ทำเวฟได้ด้วยนะ พอตามกล่าวซิสเต็มนะครับ โอเค คอเป็น Shadow Army Token เรียบร้อย อือหือ ก็เราจะเล่นยังไงดีนะ ก็ง่ายๆนะ ทิกมูล เราก็จะกัดด้วยทิกมูลก่อน อาจจะเก็บ พวกอาวุธเอาไว้นะครับ สักใบหนึ่งจากบนมือเนาะ เพราะว่าผมจะ เอาไปเล่นไง เสร็จทิ้งไง ไม่ใช้ไง เอาแวนตีก่อนเลย คอฝั่งนู้นด้วย ไม่กัดฮะ 30,000 แย่ละ 2 damage อาจจะต้อง PG ว่ะ โอเค แล้วก็ทิ้งเป็น ทริกมูน ละกัน ทิ้งทริกมูนฮะ โอเค ตาผมเนาะ Stand and Draw โอเค เราได้ออเดอร์กันล็อกได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันล็อกได้ปะผมไม่ได้อ่านกดนู่นนี่มาด้วยดิ ไม่เป็นไรทิ้งไว้ก่อนครับ ride โอเค skill Vanguard ครับ ได้ skill นี่ก่อน ขอ skill Energy Blast 3 เพื่อที่จะทิ้งนะครับ อาวุธ1ใบจั่วการ์ด2ใบ แล้วก็ถ้าอีกฝั่งเป็นเกรด3ผมบวก5,000ด้วย โอเค แล้วก็ ผมจะกดนี่ ออเดอร์ยาโซ van บวก5,000จั่วการ์ด1ใบ โอเค จั่วดีนะ skill Vanguard ครับ เอาอาวุธ1ใบเข้า soul ครับ แล้วผมก็จะติดตั้งอาวุธจาก drop zone นะ ขอติดตั้งเป็นขวานฮะปึ๊บ แล้ว skill Vanguard ก็จะทำงานฮะ Energy Charge จะ call Trick Moon ได้ครับ ไม่มี dam ให้หงายครับ skill ของอภราจาครับ 1 2 3 ลงมาบวก5,000นะ ฟรีตัวฟรี skill ของตัวนี้ฮะ Superior Call ครับ จากนั้นผมก็เอาเข้า soul ครับ แล้วก็เอาโล่ขึ้นมือหรอ เอาอะไร เดี๋ยวเอาโล่ดีป่ะ นี่เอาดาบไม่ได้ไม่ดี ไม่มีอะไรดีเลย เอาไงดี <laughs> เล่นมั่วละ อันนี้ผมเล่นมั่วเนาะ โอเค Call Trick Moon แล้วก็ผมก็จะ Overdress เนี่ย Counter Blast ครับ เลือกการ์ดจากบนมือหรือจาก drop ครับ 2ใบเนาะ 1ใบเล่นครับ 1ใบเข้า soul ครับ Overdress เรียบร้อย แล้วก็ skill ของ Vanguard ครับ Soul Blast 2 Soul Blast โล่ แล้วก็ Soul Blast เชนหลีแล้วกัน Vanguard บวก1 cri นะครับ อันนี้แถวหน้าบวก5,000ด้วยนะปัด5,000 โอเค Trick Moon บวก20,000ฮะ เมื่อ boost แล้วก็ โอเค เวลลอด boost โจมตีด้วย ยักษ์มัสคัสครับผม skill ของเวลลอดแถวหน้าปัด10,000ครับ ก็เป็น 38,000ครับ ผมไล่ออเดอร์ไว้แล้ว ไม่รู้ว่ามันจะกันได้ไหมนะ ใครรู้ก็บอกได้นะ van ก็จะ3ได้ฮะ เมื่อตีครับ แล้วก็ขอการ์ด2ใบครับ3 drive ครับ3 drive triple drive โอเค triple drive ครับ first check over trigger oh my god ทั้งหมด Vanguard จั่วการ์ด1ใบ Second Check Third Check Critical Trigger พลังนี่คีนี่ skill ของยามากัสนะ blast 1 stand อ่ะ ได้บวก1 end of turn if you do at end of turn โอเค ตีอีกทีครับ Critical Trigger ฮะ ผมไม่แน่ใจนะครับ Artisaria ยังไม่ได้โชว์เลยนะครับ <laughs> GG ครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Bavsargra ไม่มีอะไรมากนะครับ ทำไมเวลาผมเล่น Bavsargra ผมได้ over ตลอดเลยวะ ถ้าทุกคนจำคลิปบาฟได้นะ ทำไมอ่ะ โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย